วัวต่อวัวต่อก็ได้เสียจุดกอรานี่นะราคาเบอร์ดำนะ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 แล้วว่าตัวแดงเป็นตัวหยิกจนนี้ได้ไหมนะ
ลั่น
ไอ้แดงอาดไปดำเองไหมไอ้แดงต่อไอ้แดงต่อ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  ตัวดำกระตือว่าตือเก้าเก้นมันนะตัวดำกระตือว่าตือเก้าเก้นมันนะพี่นะ
ราคาไม่เล่นเลย
ราคานี่อยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะดำโตกนะดำโตกนะดำโตกนะ
ลอยหก ลง
ราคาอยู่ที่ดำนะพี่นะราคาอยู่ที่ดำนะ ดำโตกนะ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 
เยอะจังนั่นแหละ
เลว่าตัวแดงเป็นตัวเก้า
อกลง
หกรองนะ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 หกมีรองนะ ตือว่าตือเก้าเวียนเวียนนะตือว่าตือเก้าเวียนเวียนนะ หกมีต่อมีรองนะหกมีต่อมีรอง หกรองเจ็ดมีต่อนะเจ็ดต่อหกรองนะเจ็ดต่อหกรองนะ ตือว่าตือเก้าเวียนเวียนในลาน หกมีรองนะหกมีรองหกกลึงก็มีรองมั้งนะหกกลึงก็มีรองนะ กอบบัวกอบเก้าอยู่นะกอบบัวกอบเก้าอยู่นะ
เนี่ยไม่ดู
ราคาเจ็ดก็มีรองมั้งนะเจ็ดก็มีรองนะ แล้วว่าจังหวะเร่งนี่ตัวแดงจะเก็บก้าวจน เป็นตัวหยิกจนอย่างนี้นะ
8
แปดต่อนะแปดต่อนะดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ จองไอแดงตีมไปตัวดำตีมแล้วมา กอบบัวกอบเก้านะตื้อว่าตื้อเก้าเวียนเวียนนะ ราคาเจ็ดต่อนะเจ็ดต่อนะเจ็ดต่อนะ
อกครึ่งตัวละ
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ดุกดังนะรงฤทธิ์หรือว่าไอล้อนะ ตัวดำอยู่ซ้ายมือนะตัวแดงอยู่ขวามือนะตัวดำอยู่ซ้ายมือตัวแดงอยู่ขวามือนะ ราคาอยู่ที่ดำนะเจ็ดต่อนะเจ็ดต่อนะ ดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด ว่าตื้อว่าตื้อเก้าอยู่กลางบอลนะพี่นะ
7 นะดำตัว7นะ
เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อนะหกมีรองนะเจ็ดต่อหกมีรองนะ ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะ
โอ้นี่ยังไหมอ่ะ
ไอแดงอัดไป ตือว่าตือเก้าอยู่กลางบอลลานะ ไอ้ดำตือว่าตือเก้ากินรับมามั้ง ราคานี่อยู่ที่ตัวดำนะพี่นะราคาอยู่ที่ตัวดำนะ
ไส้ผีในเป้าเลยโก
โอ้
ครับ
สีน้ำเงินสี
ไส้ผีอันยาวใน
เดี๋ยว
น้ำเงินอันยาว
เป้า
กลับ
มีอยู่
ยอมไม่ได้นะ
พี่จันยุดวันนี้
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะตัวดำตัวต่อดุกดังนะรงฤทธิ์หรือว่าไอล้อนะดุกดังนะรงฤทธิ์หรือว่าไอล้อนะพี่นะเป็นตัวต่อนะ ตัวแดงนี่มีบาดแผลเตะโกนเข้านะเตะโกนเข้าตัวแดงนี่มีบาดแผลแล้วนะเตะโกนเข้าตัวแดงนี่มีบาดแผลนะมีบาดแผลคิดกวนเล็กน้อยนะพี่ๆนะ ตัวแดงเหี่ยวมานะตัวแดงเหี่ยวลงเหี่ยวซึมนะตัวแดงเหี่ยวลงนะตัวแดงเหี่ยวลงนะตัวแดงเดินตื้อเกี้ยนัดไปไอ้ดำตีมา อกต่อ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 เลยอกต่อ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 เลยนะราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อเลยนะ ดำโต๊กนะดำโต๊กนะดำโต๊กนะตัวแดงเลยว่ามีเหี่ยวลงเหี่ยวซึมเล็กน้อยนะพี่นะ ต่อเลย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  ราคาอยู่ที่ตัวดำนะพี่นะราคาอยู่ที่ตัวดำนะตัวดำตัวต่อดุกด่างณรงค์ฤทธิ์หรือว่าไอล้อนะเป็นตัวต่อนะพี่นะส่วนตัวแดงตัวรองก็โคแดงลูกเส้นเชิงนะ ไอแดงอัดแดงกอดแดงอัดโอ้ยแดงสุดจะกว่าไอดำส่วนแล้วไปดำต่อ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 ดำมารับมาตัวแดงปลาว่าปลาตัวรับมาว่าตรงไหนเท่ต่อเลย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 ราคาไล่ไปดำต่อเลยนะราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อนะ ราคาไล่ไปดำต่อนะดำต่อเท่นะดำต่อเท่ตัวแดงตื้อว่าตัวกวัดไป ตัวดำกะ เดินตัวเข้าติมได้วะ ราคาไล่ไปดำต่อ27เลยนะดำต่อ27นะดำต่อ27นะ ดำต่อ27 3รองนะดำต่อ27 3รองนะ ราคานี้ไล่ไปตัวดำต่อ27ต่อ3รองนะ
เจียดจิ้วเลย
เกือบใช่ไหม
เจียดจิ้วดันยกก้าดิ
ไอ้ ดำอัดดำอัดดำอัดดำก้มดำกอดดำกอด
เจียดจิ้วเลย
ตัวแดงงั่งจีจีจังนะตัวแดงงั่งจีจีจังนะไอแดงไอดำอัดดำที่ไอแดงติมแล้วมาเฮ้ยดำใต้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 เฮ้ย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 ดำใต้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 เฮ้ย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 เบอร์ดำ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 เฮ้ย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 ไอแดงหลับเลยไอแดงงั่งเก่งจังไอดำติมไอแดงติมไป ว่าไอแดงเบอร์ดำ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 ไอ้ไรไอ้ดำนี่ไอ้ไรไอ้ดำนี่
ดำ
ดำต่อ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 ดำตกเลยดำตกดำตกเลยดำตกเลยดำตก ต่อแล้วต่อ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 ดำต่อดำต่อดำต่อ ดำต่อดำต่อดำต่อไอ้ดำมึงอย่าโจ้มาอย่าคนเนี่ย ดำต่อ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  ราคาไล่มาดำบอดีเลยราคาจริงไอ้ตัวเด็กแต่งมาตีเดียวไอ้ตัวเด็กเกี้ยนะหัวมันนะ ตัวดำปิดตาต้อย
ล้วนเลย
เอาราคาไล่มาดำต่อร่องเจ็ดเรา เอา27รองนะเต้ต่อนะ
ทำราคาขึ้นเลย
ตัวเด็กนี่เลยว่าไม่ค่อยเรียกแต่ไรนะมาจริงนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะโกนี่โกแรกเลยนะโกนี่โกแรกเลยนะกองสนามกีฬาจนโกบานตาร่างกลองไว้โค้งนะพี่พี่ตามาจริงนะ อย่าทำมันนั่นเลยดำเสียนมันล็อกใจวิววิวอ่ะ เสต่อนะ27รองนะเสต่อรอง7รอง27มีต่อมั้งนะรอง7ก็มีต่อนะ รอง7ต่อนะรอง7ต่อนะดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ ตัวแดงว่านุ่ยกระตั้มได้ขึ้นมาเจียมจ้าเบอร์ ถ้าตัวดำเติมดราม่าจิกตัวแดงนี่ก็น่าไม่นาน27ต่อนะ27ต่อนะ3รองนะ27ต่อนะ3รองนะ ราคาก็อยู่ที่ดำนะพี่นะราคาอยู่ที่ตัวดำนะ
ดูตัวดำอยู่ดำอยู่ดำนะ
ถือว่าถือเข้าลานะถือว่าถือเข้าลานะ ป่ายเที่ยวได้แล้วนี่นามัวร้อยทำไมที่วันนี้นามัวร้อยมันเลยนะ
ราคา27,300นะ
ราคานี่27ต่อนะ27ต่อ3รองนะ ถ้าตกก็ปันนี้นี่ยังมั่ง ยืนตื้อว่าตื้อก็หนิงลานะจังหวะนี้นะยืนตื้อว่าตื้อก็หนิงลานะจังหวะนี้นะ
จะได้เล่นไหมก้าววะ
ราคา27ต่อ3รอง
ราคาส่งเจ็ดต่อนะส่งเจ็ดต่อนะส่งเจ็ดต่อ
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำนะเป็นราคาอยู่ที่ตัวดำนะ ตัวดำตัวต่อดุกดังนะรงฤทธิ์หรือว่าไอล้อนะ
ราคาดำโตส่งเจ็ดสามรอง
ให้ค่าน้ำมันเหรอ
ดำต่อ27นะดำต่อ27
มาไกลใช่ไหม
ไม่เลยว่า
3ตัวแดงอัดไปแล้ว
แดงเนี่ยดำติ้งติ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางกันเอาเองนะวางกันเอาเองนะ3รอง3รอง3 รองไอ้ดำมัดไอ้ดำกอดไอ้ดำมัดไอ้ดำปอตกอัดปอตกอัดตัวแดงไม่ก่อยด้วยทุกตีเลยอ้างจีจีเลยอ้างจีจีเลย
ส่งเจ็ดรองไอ้ที่ก่อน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  ต้มรัดไป
ไอ้ดำโก้ไม่ได้วิทย์ยกมา
อัดไป
ราคาอยู่ที่ดำนะราคาอยู่ที่ดำนะดุกดังนะรงฤทธิ์หรือว่าไอ้ล้อนะเป็น
อ่าดูตัวดำตัวดำนะ
พี่
ตัวต่อ
จุ๊มได้ใหญ่ได้ไหม
ใช่ไหมวะ
ตัวดำดุกด่าง
ไม่เข้าเหรอ
ครับ
นะลงฤทธิ์เรื่อยโลนะน่ะนี่
เอ้า
ตัวดำนี่ดุกดังนะรงฤทธิ์หรือว่าไอ้ล้อนะเป็นตัวต่อได้ไหมนะ
บ้านกวนผมนะ ส่วนตัวแดงแดงแซงเชิงนะ
เป็นผู้โชคดีเหรอมั้ง
บ้านนาควร
รอบรัวชัยก็ใช้ได้อยู่วันนั้น
เข้ามา
มาไหม
ไม่
วันสมหวังคนนี้ใช้อยู่
หรือว่าเอาอันผิดมา
ได้ไหม
ไม่
อันผิด
ครับ
ไม่ได้เอาเปลี่ยนความเป็นออกกันนั้น
นะ
บอกว่ามันสั้น
น่าจะอันผิด
เออ
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะพี่นะราคาอยู่ที่ตัวดำนะ
ใส่ทุนี่คนนี้ใช้อยู่นี่
ตัวดำตัวต่อดุกด่างนะรงฤทธิ์หรือว่าไอ้ล่อเป็นตัวต่อนะอยู่ซ้ายมือ ตัวแดงตัวรอง แดงลูกแสงเชิงนะแดงลูกแสงเชิงนะเป็นตัวรองนะ
สันเทเหมือนกันเอา
อ๋อนี่ไปลงได้ก็ผมหลังกันเลย
ราคานี้ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ
ใช่ใช่มันตักตัวใช่เจ้าอยู่ไป
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ดำนะว่ายืนตื้อว่าตื้อเข้านะเวลาจนป้าไปแล้วนะ9 นาทีนะพี่นะ9 นาทีพันนะครับ
เดี๋ยวก็ได้
9 นาทีพันนะพี่นะเวลาชนนี้9 นาทีพันนะ ว่ากระตื้อว่าตื้อเข้านะพี่นะราคาอยู่ที่ดำนะดำต่อ27นะ27มีรองมังปลาปลายนะพี่นะเซ่มีต่อนะ ราคาอยู่ที่ตัวดำนะพี่นะราคาอยู่ที่ตัวดำนะ
ผมเป็นผู้โชคดีอีก
คุณคือผู้โชคดี
เออแล้วรัวชายค้างอยู่นี่ทีนึง
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะโกนี้เป็นโกแรกเปิดว่าเปิดรายการกล้องสนามกีฬาชนโกบานตารังกลองไอ้โก้งนะพี่นะ ชิงเงินเดิมพัน110,000 บาทนะ110,000 บาทนะพี่นะ
ก้าวเราไหมวันนี้
เดี๋ยวกูไม่อ่านทีเดียวเดี๋ยว
โอ้
ชิงเงินเดิมพัน110,000 บาทตัวดำตื้อว่าจะเข้าเก้นไปเล็กน้อยนะ ตัวดำอัดไปเล็กน้อยนะพี่นะ
มาควบคุมได้ไหม ได้ไหมเนี่ย ได้ยาว
ก็ยืนกลุ่มวัวกลุ่มเก้านะพี่นะวัวยืนกลุ่มวัวกลุ่มเก้านะ
ผมเลยได้ไหม ไม่รู้มัน
ตัวแดงก็เก้นรับมาเล็กน้อย
ไปหลังที่ได้ไหม
อ๋ออะไรกินแล้ว
เออ ไส้เราไม่ดีเลยขนาดนั้น
สายเราไม่ดีนะสายเรา
กินแล้ว
เอาทิ้งไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเก็บไว้ไปจุ
เอาทิ้งได้แล้วนะถอด
อิตาลิว
เร็ว
เฮ้ยดำต้อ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 ย
ไอ้ละไอ้ดำนี่
ต้อยดำต้อยนะ
ดำต้อยแล้วนะดำต้อยแล้วนะดำต้อยแล้วนะ
มึงเดินหน้ามึงหาเลยอะ
ไอเด็กตีมไปไอเด็กตีมไป
ถึงเดียว
ไอ้ดำเดินนัดมาแล้ว
ดำต้อยไม่ช่วยดำต้อยไม่ช่วยนะ
กลับบ้านคอยเอาไส้อีกอันนึงหน้าไส้ไว้ในกระเป๋านะสำรองไว้นะ
อันนี้เอาออกไปที่บ้านเลย
อีกอันไม่อันนี้ทิ้งเลย ไม่ต้องเอากลับเลย
ราคาอารองอารอง
เพราะว่ามัน
อารอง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 ตัวนั้นมันต้อยไอ้ต่างจังนะต้อยไอ้ต่างจังนะ
อารอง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  อารอง ตัวดำต้อยมาลั่งช่องที่แล้วนะเมียต้อยลั่งช่องที่เลยต้อยยาวนะ
ไอ้ไรไอ้ดำ
ราคาด้านลงเลยนะฮุกลงนะฮุกลงนะฮุกลง
อารองไอ้อกรอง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 
พกรองเรา
โอ้ฮุกต่อแล้วเนี่ยฮุกต่อถึงลงฮุกต่อถึงลง
อกมีต่อนะอกต่ออกต่อกึ่งรองนะอกต่อกึ่งรองนะอกต่อกึ่งรอง
ดำต้อยดำต่อดำต่อดำต่อนะ
ดำต่อนะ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 
เดี๋ยวผมเลยพิษเลยตู้ผมว่าดำเติมไปสักทีตรงทีอะไรก็ย่อม
มันตำราคาให้ขึ้นไหมเนาะ
ตามมาลั่งมันไม่ช่วยช่องที่นะ แต่เด็ก
ดำต่อนะพี่นะดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ
ไม่ใจกามาไม่กาไม่กาเดิน
เดี๋ยวเก็บไปแป๊บเดียว
ดำต่อนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอนั้นก็ได้
ราคาอยู่ติดตัวดำนะราคาอยู่ติดตัวดำนะ ดำต่ออยู่เลยนะทำไมนะ ตัวดำอยู่ลำต้อยต้อยไม่ช่วยเลย ตัวแดงไอ้ดำเต็มไป
กินอย่างเดียว
ตัวแดงกระตื้อว่าตัวเก้าเก้นมาเล็กน้อยนะตัวดำมาตื้อว่าตัวเก้าตัวปลามีเวียนอยู่ครับ
กาอาต่อสองกาลงอาต่อกาลง
ราคาต่อลาวต่อลาวต่อตรงเก้ารองดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ
ต่ออาดำต่ออาสองกาลงดำต่ออาสองกาลง
เรามาเล่กันกูเร็กสมาชิกในขึ้นฟังไหนนะ ตัวดำนี่มันทำราคาจังเลยแต่ว่า
อืม
ตื้อว่าตื้อเก้าแล้วนะตื้อว่าตื้อเก้า
ค่อยนะกลัวอยู่เหมือนกันนะ
ตัวดำมีกาดตัวดำมีกาดว่าตัวแดงทำตาตกกาดไม่ได้เลยห้างทำตาเก้งเก้งจีจีนะจะมาน่าจะมาจริงนะตัวแดงนะ
ลืมเลยนะ ทำนี้ก็ทำตาเลียดเข้าเป็นจังนะ
ราคาอยู่ตัวดำเลยนะ
ยังชูตัวดำนี่นะ
เรามาตาเล่กันนะว่าจะขึ้นฟังไหนนะ
ตัวดำดุกดังนะลงฤทธิ์เรื่อยล่อง
ราคาอยู่ที่ตัวดำดุกด่างนารงฤทธิ์หรือว่าไอ้ล่อเป็นตัวต่อนะ
ส่วนตัวแดงแดงลูกแซงเชิง บ้านหน้ากวดนะเปิดตัวไปละกัน110,000 110,000นะ
แล้วก็
ตัวแดงนะ
ดำต่อนะดำต่อนะสมีกับดำต่อนะ
ไม่รู้เลย
ราคานี้อยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำนะ
แต่ว่าถ้าตัวดำเติมสักทีร่องที่ตัวแดงก็
แล้วก็อยู่ตัวดำนะ ต่อนะสมี
ดำต่อนะพี่นะ
ยอมเลย
นะต่อนะ
ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ
แต่มาลั่งไม่รู้
ตัวดำดุกดางณรงค์ฤทธิ์ไอรอนะครับป้องไหนมีบานกวนกอบนะครับ
ดูเหลี่ยมจ้าเกลาเบื้อ ราคาสี่ตัวนะสี่ตัวนะสี่ตัวนะ
เอาราคาไล่มาตัวดำต่อแล้วราคาไล่มาดำต่อซี่แล้วนะ
ตัวแดงนี่แดงลูกแซงเชิงนะครับป้องหนองอามบ้านนาควรนะครับตัวนี้เป็นหัวกูแรกเปิดว่าเปิดรายการสนามตาลังกองนาคงนะสมีครับ
ราคาไล่มาดำต่อซี่แล้วนะพี่นะราคาไล่มาดำต่อซี่แล้วนะ
สี่ดำตัวสี่ดำตัวสี่นะ
เซต่อลาวดำต่อเซครับ กูแรกสมีครับกูแรกครับ
โอ้นี่เป็นโกแรกเปิดว่าเปิดรายการกองสนามกีฬาชนโคบานตารักของเฮ้ยดำต้อยดำต้อยดำต้อย
ไอ้ดำนี่ต้อยทำราคา
ไอ้แดงไปแดงวิ่งแดงวิ่ง
วิ่ง
ต้อยจนวิ่งกันไปเยอะ
เดียวดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวในเวลา 13 นาทีนะ
ได้มาเดียวนะ ดำได้มาเดียวนะครับดำได้มาเดียว
ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียว ไอ้แดง
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวนะเนี่ย
ดำได้มาเดียวนะครับดำได้มาเดียว
ร้อยบายแดงนี้
เออ
ไอ้ดำนี่ต้อยไอ้แดงนี่วิ่งครับดำได้มาเดียวนะครับดำได้มาเดียว
ดำต้อยแดงวิ่งนะ ดำต้อย ดำต้อยดำได้มาเดียวมาอีกดำต้อยดำได้มาเดียว
ต้อยเนี่ยต้อยเดี๋ยวต้อยโลเลยทีแรกตัวเด้งวิ่งไอ้ทีแรก
ไอ้แดงนี่มันนี่วิ่งอยู่เดียวแต่ว่ามันได้ใจขึ้นมาทีแต่ว่าพอวันนี้ไอ้ดำต้อยไอ้แดง
ดำเดี๋ยวต้อยไว้
ดำต้อยดำได้มาเดียวนะดำมาอย่าดำต้อยดำได้มาเดียวนะ
วิ่งเลย ดำได้มาเดียวนะครับดำได้มาเดียวสมีครับ ดำได้มาเดียวนะครับดำได้มาเดียว
ดำได้มาเดียวดำรอชูมือเลยนะ
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวนะ
น่าจะไม่มีปัญหาพี่ทำไม
ดำได้มาเดียวดำรอจูมือนะครับดำรอจูมือรามาจิก
ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะ
ดุกดังนะลงฤทธิ์ไอล้อนะครับกล้องไหนมีบันก่อนก๊อฟนะครับ
ดุกดังนะรงฤทธิ์ไอล่อนับ กองนายมีบานกวนกบนับได้มาเดียวนั้นในเวลาที่13
ดำได้มาเดียวนะครับดำได้มาเดียว
นาทีนั้นในเวลา13 นาทีนะ
ดำได้มาเดียวนะครับดำได้มาเดียวดำรอจูมือครับ
ดำได้มาเดียวในเวลาดำได้มาเดียวดำรอชูมือนะ
ดำจะนะดำ
ดำจะนะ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 
ชนะนะครับดำชนะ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 
ดุกดังนะรงฤทธิ์หรือว่าไอ้โลกคองนายมีบานกวนกบนับเป็นควาย
ดังอารมณ์ลิ้นเรือโลนะมีบาน
ดุกดังนะลงฤทธิ์ไอล้อนะเป็นควายชนะนะครับ
ชนะชายเวลาไป 14 นาทีนะพี่นะชิงเงินเดิมพัน110,000 บาทไปครองนับ110,000 บาทไปครอง
ดุกดังนะลงฤทธิ์ไอล้อนะครับตัวดำชนะนะครับกูแรก
ใช้เวลาไป 14 นาทีนับ 14 นาที
นะครับใช้เวลาไป14 นาทีนะครับตัว